ที่ผ่านมาเนี่ยของเราหายแล้วเราจับไม่ได้เลยว่าของเนี่ยมันไปไหน ที่กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเข้ามาเนี่ยทำให้เราอะรู้ว่าปริมาณความต้องการของสินค้ามีเข้ามามากทำให้เรารู้ตัวและวางแผนกำหนดการผลิตสินค้าให้ตอบสนองทันต่อเหตุการณ์นะครับ ยอดขายทั้งบริษัทของเราประมาณห้าร้อยกว่าล้านครับ ภูมิใจมากนะครับที่น้ำปลาตราหอยหลอดเนี่ยเป็นหนึ่งในของดีจังหวัดสมุทรสงครามพูดได้เต็มปากว่าเราเป็นอันดับต้นๆของน้ำปลาในประเทศไทยครับ ต้องใช้ใจลงไปเล่นครับลงไปเหนื่อยกับเขาทำให้เขารู้ว่าเราอะเอาจริง คุณพัฒน์โสพลชัยวัฒน์กรรมการบริษัทโรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอดครับ ฉั่วฮะเส็งดำเนินการมาประมาณสามสิบห้าปีครับเราเป็นธุรกิจครอบครัวเราเริ่มมาจากเล็กๆผมเป็นลูกคนที่สามของพี่น้องสี่คนนะครับเข้ามาดูแลภายในโรงงานแล้วก็คลังสินค้าส่วนน้องคนเล็กจะทำเกี่ยวกับบัญชีพี่สองคนจะรับผิดชอบเกี่ยวกับการตลาดคุณพ่อก็ดูการตลาดครับคุณแม่นี่ก็ทำบัญชีกับน้องสาว สินค้าตัวหลักของเราก็คือน้ำปลาแท้ตราหอยหลอดตัวที่สองเป็นน้ำส้มสายชูตัวที่สามน้ำมะนาวล่าสุดก็จะมีซอสหอยนางรมแล้วก็สินค้าประเภทซองครับ สินค้าที่ขายดีตัวหลักของเราจะเป็นตัวน้ำปลาแท้ตราหอยหลอดไซส์เจ็ดร้อยนะครับ แล้วตอนนี้ที่มาแรงเลยก็สินค้าซองครับเหมาะกับสถานการณ์ตอนนี้ที่มีระบบ Delivery เข้ามา ยอดขายทั้งบริษัทของเราประมาณห้าร้อยกว่าล้านครับ ที่ผ่านมาเนี่ยผมเห็นปัญหาก็คือของเราหายแล้วเราจับไม่ได้เลยว่าของเนี่ยมันไปไหนถ้าสินค้าเรายังหายอยู่เนี่ยมันทำให้ธุรกิจเราเนี่ยมันสูญเสียเยอะก็พอดีผมได้รู้จักกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม พอมีอาจารย์ที่ปรึกษาเข้ามาเนี่ยทำให้เรามีระบบจากสินค้าที่หายตอนนี้ก็ดีขึ้นครับเดิมเนี่ยเราจะนับสต็อกเป็น stock card สินค้าผลิตออกมาเราก็จะมานั่งนับแล้วก็จดบันทึกเราอยากรู้สินค้าทีนึงก็ต้องให้พนักงานเนี่ยมานั่งทวนว่ามันตรงไหม หลังจากที่มีระบบจากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมที่อาจารย์เขาเข้ามาวางระบบให้ใช้ระบบ van sale ทำให้เราสามารถรู้ได้เลยผ่านคอมพิวเตอร์ว่าตอนนี้ยอดสินค้าตัวนี้คงเหลือเท่าไหร่มี forecast มาเท่าไหร่แล้วเราก็จะได้วางแผนผลิตออเดอร์ให้เพียงพอตามเป้าหมายที่ลูกค้าต้องการได้ครับ อย่างเช่นห้างใหญ่ๆเวลาเขาต้องการออเดอร์เยอะๆพอเรามีระบบเข้ามาเราสามารถที่จะรับรู้ได้เลยว่าสต็อกสินค้าเราเนี่ยมันเพียงพอต่อความต้องการที่เขาสั่งมาตอบสนองรวดเร็วทันใจทำให้เราสามารถที่จะเพิ่มยอดขายได้ไม่พลาดโอกาสนะครับ จากสถานการณ์โควิดนะครับมันก็จะมี Delivery มากขึ้นทำให้สินค้าประเภทซองของเราขายดีมากครับนับเป็นโชคดีของบริษัทที่กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเข้ามาทำให้เราอะรู้ว่าปริมาณความต้องการของสินค้ามีเข้ามามากทำให้เรารู้ตัวและวางแผนกำหนดการผลิตสินค้าให้ตอบสนองทันต่อเหตุการณ์นะครับ ตอนนี้ระบบคลังสินค้าของเราอะที่ทางกสเข้ามาช่วยเนี่ยเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว แล้วเราก็พยายามจะขึ้นระบบด้านอื่นซึ่งคงต้องขอแรงสนับสนุนจากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเข้ามาเป็นที่ปรึกษาเราอีกรอบหนึ่งครับ ปัจจุบันเนี่ยจะมีส่งออกก็คือมีประเทศลาวกับกัมพูชาที่ลาวเนี่ยเรามีโรงงานอีกโรงงานหนึ่งยอดขายที่ลาวเนี่ยก็จะโตกว่าประเทศอื่นเพราะว่าเราไปลุยตลาดเองครับ จากทางที่กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเข้ามาให้คำปรึกษาเราเรื่องระบบคลังสินค้าเนี่ยครับเราเอาความรู้ที่ได้เอาระบบตรงนี้ไปทางโรงงานประเทศลาวซึ่งตอนนี้ที่ลาวเนี่ยมีการเตรียมข้อมูลเบื้องต้นไปแล้วรอพร้อมที่จะขึ้นระบบ ความยากของการที่เราเป็นคนรุ่นใหม่เนาะแล้วเอาระบบเข้ามาซึ่งที่เนี่ยจะใช้แต่คนเก่าคนแก่เราเข้ามาเนี่ยเขาก็จะเห็นว่าเราเป็นเด็กแต่พอวันหนึ่งผมก็เข้ามาสื่อสารกับเขาให้เขาเข้าใจว่าไอ้ระบบใหม่เนี่ยไม่ได้น่ากลัวนะมันทำให้เขาทำงานง่ายทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยระบบใหม่เนี่ยมันน่าใช้ตอนนี้ทุกคนเข้าใจแล้วพร้อมให้ความร่วมมือครับ ก็ให้กำลังใจนะครับถ้าเป็นรุ่นลูกที่จะเข้ามาช่วยคุณพ่อคุณแม่ท่านอาจจะยังไม่เชื่อใจเราเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ใจลงไปเล่นครับเอาตัวเองเข้าไปเล่นด้วยลงไปเหนื่อยกับเขาทำให้เขารู้ว่าเราอะเอาจริงเราเจอปัญหาแล้วเราไม่ท้อเจอปัญหาแล้วเราต้องแก้ไขทำให้ดีที่สุดอะครับ ภูมิใจมากนะครับที่น้ำปลาตราหอยหลอดเนี่ยเป็นหนึ่งในของดีในจังหวัดสมุทรสงครามสร้างชื่อให้กับจังหวัดตอนนี้พูดได้เต็มปากว่าเราเป็นอันดับต้นๆของน้ำปลาในประเทศไทยครับอยากให้ทุกคนน่ะตั้งใจถ้าตั้งใจแล้วเราสามารถที่จะทำได้ครับ เกิดปัญหาก็อย่าท้อ ลุกขึ้นสู้กับปัญหาครับแล้วจะประสบความสำเร็จเหมือนผมครับ